ใบงานที่ สิบสาม การออกแบบวงจร พุชพูล Convertor ผลลัพธ์การเรียนรู้จากการปฏิบัติงาน ออกแบบวงจรวัดทดสอบวงจร พุชพูล Convertor ด้วยความปลอดภัย มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ และสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่น สอง การอ้างอิงมาตรฐาน เชื่อมโยงกลุ่มอาชีพ มาตรฐานอาชีพ สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาวิชาชีพไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ สาขาอุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อาชีพนักทดสอบชิ้นส่วนไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ในอุตสาหกรรม ระดับ สาม จุดประสงค์เชิงพฤติกรรม หนึ่ง เตรียมวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องวัดและทดสอบได้ถูกต้อง สอง ต่อวงจร พุชพูล Convertor ตามที่กำหนดได้ถูกต้อง สาม ทดสอบค่าต่างๆที่วัดได้จากวงจร พุชพูล Convertor ได้ถูกต้อง สี่ ออกแบบวงจร พุชพูล Convertor ได้ถูกต้อง ห้า ทดสอบค่าต่างๆที่วัดได้จากการออกแบบวงจร พุชพูล Convertor ได้ถูกต้อง หก จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์และทำความสะอาดเครื่องมือวัดและทดสอบได้ถูกต้อง เครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ หนึ่ง ชุดฝึกการออกแบบสวิตชิ่งจำนวน หนึ่ง ชุด สอง ตัวต้านทาน หนึ่ง กิโลโอห์มจำนวน สาม ตัว สาม ตัวต้านทานปรับค่าได้ หนึ่ง ตัว สี่ ไดโอด หนึ่ง ตัว ห้า ทรานซิสเตอร์ สอง เอส ดี สามหนึ่งสาม หนึ่ง ตัว หก ไอ ซี เอส จี สามห้าสองห้า จำนวน หนึ่ง ตัว เจ็ด มัลติมิเตอร์หรือดิจิทัลมัลติมิเตอร์จำนวน หนึ่ง เครื่อง ข้อควรระวังและข้อเสนอแนะ หนึ่ง ทดสอบว่าการเชื่อมต่อสายวัดเข้ากับวงจรถูกต้อง และความปลอดภัยก่อนการทำการทดสอบ เพื่อป้องกันความเสี่ยงและประสิทธิภาพในการทำงาน สอง ทุกครั้งในการทดลองต้องต่อวงจรผ่าน โอ ซี พี Over Control Protection สาม แนะนำให้มีการฝึกฝนทักษะการต่อวงจรอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มความเชี่ยวชาญและความเข้าใจในการปฏิบัติงาน สี่ ควรศึกษาคู่มือหรือ Data Sheet ของอุปกรณ์แต่ละตัว
เมื่อนักศึกษาต่อวงจรเสร็จแล้วในโปรแกรม Proteus เราก็จะมาทดสอบการทำงานของวงจร โดยในส่วนแรกก็จะเป็นวงจร Oscillator ซึ่งใช้ ไอ ซี ที แอล สี่เก้าสี่ ทำหน้าที่ผลิตสัญญาณที่จะไปขับ วงจร พุชพูล switching นะครับ เราก็มาดูสัญญาณกันเลยครับ ขณะนี้ก็มี output ที่ขา เก้า แล้วก็ที่ขา สิบเอ็ดไอ้ขา สิบ นะครับของ ไอ ซี ที แอล สี่เก้าสี่ ซึ่งจะกลับเฟสกัน นะครับ ซึ่ง เราก็มาทดสอบว่าสัญญาณนั้นปรับเปลี่ยนได้ไหม นะครับ ความความกว้างของพันสามารถปรับเปลี่ยนได้ไหมถึงจะถือว่า oscillator นั้นทำงานสำเร็จ นะครับ ตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนได้ นะปรับความกว้างแคบได้ ซึ่งเราจะเอาตรงนี้ไปควบคุมการ on off ของ power switching นะครับ ซึ่งทำงานร่วมกับหม้อแปลงในแบบ พุชพูล Convertor นะ ครับ ทีนี้เรามาดูสัญญาณที่ออก output ของ อ่าผ่านหลังจากผ่าน ตัว power switching นะครับ กับผ่านหม้อแปลงแบบ พุชพูล นะครับ จากการเอาสัญญาณจากขา เก้า กับขา สิบ นะที่ปรับความกว้างได้จากที่ผ่านมาเมื่อกี้ที่เราทดสอบเมื่อกี้นี้เอามาได้นะครับขา gate ของ คิว หนึ่ง นะ แล้วก็ คิว สอง ก็คือ power switching ซึ่งต่อเป็นวงจรในแบบ พุชพูล นะโดยอาศัยหลักของหม้อแปลงในฝั่ง primary นั้นมี สอง ขดนะครับ ก็จะสลับกันทำงานนะครับ ก็จะได้ output ออกมาทางภาพที่เราเห็น นะครับ ก็จะมีการซ้อนกันของของของสัญญาณ นะครับใน สอง ส่วนจากการทำงานสลับกันทำงานของ switching นะครับ ในแบบ พุชพูล ช่วยกันดึงช่วยกันดันแบบนี้พูดไป นะและงานนะแบบนี้จะให้กำลังวัตต์ค่อนข้างสูงประมาณ สองร้อยถึงหนึ่งพัน วัตต์ นะครับ จึงเหมาะกับการนำมาใช้กับงานที่ต้องการกำลังวัตต์สูง แต่ก็มีข้อเสียของการอิ่มตัวของสนามแม่เหล็กนะครับ จะทำให้ตัว power switching นั้นเสียหายได้ง่าย นะครับ ก็นิยมมาใช้ในเครื่องขยายเสียงในคลาส D